Who are we? We're Boarding Pass, right? And you're with T C แบม.
หลายคนมีจุดหมายปลายทางไม่เหมือนกันครับ บางคนท่องโลกเพื่อค้นหาตัวเอง หลายคนท่องเที่ยวเพื่อจุดประสงค์ในการไปช้อปปิ้ง บางคนก็ไปท่องเที่ยวเพื่อเก็บภาพประทับใจที่สวยงามของประเทศนั้นๆ หรือว่าหลายคนเนี่ยเลือกที่จะออกไปเที่ยวเพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต แต่ในครั้งนี้ผมอยากจะลองมาสัมผัสการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง ที่หลายๆคนมักมองข้ามไปครับ นั่นก็คือการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์สงคราม ในบ้านเราก็จะมีอย่างสะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรีครับ แต่ประเทศที่มีเรื่องราวคล้ายๆกันนั้น อยู่ไม่ไกลบ้านเราเลยครับ นั่นก็คือประเทศกัมพูชา
ខ្ញុំបានឃើញបងបងពីសងខាងពីលើពីក្រោមប៉ុន្តែគឺជាសេចក្តីស្រម
หลายคนเมื่อนึกถึงประเทศกัมพูชา คงจะนึกถึงมรดกโลกอย่างนครวัดนครธมที่จังหวัดเสียมราช สถานที่ตั้งของหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ แต่ใครล่ะครับจะรู้ว่าเมืองที่เก็บเรื่องราวมากมาย เมืองประวัติศาสตร์ที่คนทั้งโลกต้องจดจำกับความผิดพลาดของมนุษย์อย่างพนมเปญ เมืองหลวงของประเทศกัมพูชา จะมีมุมให้เราทั้งศึกษาเรียนรู้จากการท่องเที่ยวที่แบมกำลังจะเริ่มต้นพาทุกคนออกไปเดินทาง พร้อมๆกันตอนนี้เลยครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับกับท่าอากาศยานนานาชาติโปเชียนโตนะฮะของกรุงพนมเปญที่กัมพูชานั่นเองครับขอบอกเลยนะว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้มาเยือนประเทศกัมพูชานะครับตื่นเต้นมากๆตอนนี้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าความแตกต่างของประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าแน่นอนเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะฮะต้องมีความคล้ายคลึงกันพอสมควรเลยครับมาพูดถึงเรื่องของวีซ่ากันก่อนเลยครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาติอื่นเนี่ยเขาไม่ต้องขอวีซ่ากันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องทำเลือกยากเลยนะฮะก็บินมาที่นี่แล้วก็สามารถขอวีซ่าได้เลยนะฮะมูลค่าต้องจ่ายประมาณสัก ยี่สิบ เหรียญถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าเราเป็นคนไทยครับเราไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะฮะ นี่ครับพอมาถึงก็แน่นอนคิดถึงคนที่บ้านอยากพิมพ์อยากโทรหานะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายมาขายให้ตรงข้างหน้านี้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปโรมมิ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าที่บ้านเราเนี่ยโรมมิ่งประมาณสักสามวันเนี่ยก็เสียเงินเป็นเป็นพันบาทแล้วนะฮะแต่ว่านี่เขาก็มีแพ็กเกจดีๆมานำเสนอให้เราครับนี่เขียนตรงนี้นะฮะ หนึ่งพัน เมกก็คือ Data ได้หนึ่งกิกเลยนะเล่นอินเทอร์เน็ตได้สบายๆเลยแล้วก็มีส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีค่าโทรที่ถูกมากๆประมาณสองบาทสามบาทต่อนาทีเท่านั้นนะฮะในราคาเท่านี้เอง หนึ่งจุดห้า เหรียญนะฮะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นต่ออาทิตย์นะฮะก็สะดวกสบายมากๆครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนซิมเรียบร้อยแล้วพร้อมหรือยังครับพร้อมลุยผมพร้อมลุยเรียบร้อยแล้วไปพร้อมกันเลยครับ ด้วยประชากรกว่า สิบสี่จุดแปด ล้านคน ประเทศกัมพูชาถือว่ามีประชากรน้อยกว่าประเทศเราพอสมควรเลยครับ ศาสนาพุทธนิกายเถวราช เป็นศาสนาประจำชาติ ซึ่งประชากรกัมพูชานับถือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ชนกลุ่มน้อยในประเทศมีชาวเวียดนาม ชาวจีน ชาวจาม และชาวเขากว่า สามสิบ เผ่าครับ เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือพนมเปญ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของกัมพูชาครับ ส่วนเรื่องการเดินทางจากสนามบินเพื่อเข้าไปยังตัวเมือง ถ้าใช้บริการแท็กซี่ภายในสนามบิน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้า ดอลลาร์สหรัฐครับ รถตุ๊กๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้ายอมเหนื่อยนิดนึงนะฮะ เดินมาด้านนอกของสนามบิน บนถนนราคาแท็กซี่และตุ๊กๆ จะถูกลงอยู่ที่ประมาณ หก ดอลลาร์สหรัฐ และ สี่ ดอลลาร์สหรัฐตามลำดับครับ และควรระมัดระวังในการเดินทางข้ามถนนให้ดีๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาขับเลนตรงข้ามกับบ้านเรานะฮะ
ถึงเรียบร้อยแล้วครับสถานที่แรกของเรา Royal Palace นะฮะหรือที่เรียกกันว่าพระราชวังหลวงครับที่นี่ก็โหใหญ่โตมากๆนะฮะแล้วก็เปิดทุกวันด้วยครับใครที่เป็นนักท่องเที่ยวอยากมาที่นี่นะฮะมาได้ทุกวันเลยแต่ว่าเปิดสองช่วงด้วยกันครับแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่สองนะฮะก็ปิดแป๊บหนึ่งเปิดอีกทีสองโมงถึงห้าโมงอย่ามาตอนเที่ยงนะเขาไม่เปิดนะฮะค่าเข้าก็เรียกได้ว่าไม่แพงเลยครับประมาณ หกจุดสองห้า เหรียญสหรัฐนะฮะตีเป็นเงินไทยก็สองร้อยบาทเท่านั้นเอง
พระราชวังหลวงตั้งอยู่บนถนนโซเทียรึดครับและอยู่ริมแม่น้ำพระราชวังนี้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ตามแบบศิลปะเขมรและด้วยความช่วยเหลือของฝรั่งเศสครับเคยเป็นที่ประทับของเจ้านโรดมสีหนุหลังเสด็จกลับคืนสู่พนมเปญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ภายหลังเจ้านโรดมสีหนุผู้เป็นพระโอรสก็ใช้ที่นี่เป็นที่ประทับหลังจากขึ้นครองราชย์ในปี สองพันสี่ ครับ
มาถึงอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยครับอยู่ในบริเวณเดียวกันกับพระราชวังหลวงนะฮะอันนี้คือ Silver Pagoda ครับซึ่งพอเราจ่ายค่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปว่าคือ Silver Pagoda นะฮะหรือว่าภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าพระเจดีย์เงินครับซึ่งด้านในเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศกัมพูชาเลยครับซึ่งด้วยความที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปครับในนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูสำรวจดูแล้วกันนะฮะ
อีกจุดท่องเที่ยวสำคัญในเขตพระราชวังหลวงคือพระเจดีย์เงินครับหลายคนนะครับอาจจะเห็นว่าสีของพระเจดีย์เงินไม่เห็นจะสีเงินตรงไหนเลยจริงๆเหตุผลที่เขาเรียกว่าพระเจดีย์เงินก็เพราะว่าพื้นของอาคารปูลาดด้วยแผ่นเงินกว่า ห้าพัน แผ่นครับแต่ละแผ่นหนักมากกว่า หนึ่ง กิโลกรัมรวมน้ำหนักทั้งสิ้น ห้า ตันครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของกัมพูชาจึงห้ามถ่ายรูปอย่างเด็ดขาดครับ